คนละฝ่ายกันเลยนี่ มีพี่ดีเป็น
อยู่กลาง
ตรงกลาง
นี่แหละมาทำหน้าที่นี้แหละทำหน้าที่นั่งน้ำลายบูดเป็นกรรมการ
เป็นกรรมการ
เราขอเลือกก่อนเลย
ทำไมล่ะครับ
เพราะว่ามีความรู้สึกว่าต้องใช้สิทธิ์ความเป็นผู้ใหญ่
คนแรกของป้าแจ๋วเนี่ยจะมีทีเด็ดอะไร
มีทีเด็ดตรงที่ว่าออกไปทีไรเนี่ย ไม่รู้แหละมันกรี๊ดกันลั่นฮอเลยอะ
อ๋อนี่วัดจากว่าเสียงกรี๊ดจากความสุขใจเป็นหลัก
ถูกต้องถ้าไป battle แล้วไม่มีคนกรี๊ดมันจะมีประโยชน์อะไรที่จะเลือกคนนักนักล่าฝันไป battle กับเขา
อ้าวอันนี้เอาใช้เสียงเป็นตัวช่วยใช่ไหมป้าแจ๋วจะเลือกใครว่าไป
เลือกลูกลูกลูกที่น่าสงสารของดิฉัน
ใครครับ
ลูกโซ่ ทำอะไรเขาก็กรี๊ดอ่ะใช่ไหม
แต่อย่าประมาทไปคอนเสิร์ตเมื่อคืนนี้ผมก็ได้ยินเสียงกรี๊ดให้กับคนคนนี้ไม่แพ้เขาหรอกครับ
ใคร
มาเจอเจนเจนหนูหน่อยไบรท์มาเว้ย เอาแล้ว
นี่เดิมเขาเป็นเพื่อนรักกันนะครับสองคนนี้ตอนนี้มันต้องเป็นศัตรูกันแล้ว
จะมาหักเหลี่ยมโหดกันแล้ว
คนที่สองที่ขอเลือกนี่แบบว่า ชี ชี ชีนี่แบบว่าชุ่มช่ำชุ่มช่ำชุ่มช่ำตลอดเวลาชีไม่มีได้เพลงอะไรที่แบบว่าไม่ชุ่มช่ำชุ่ม
อันนี้เขาเต้นอะโกโก้หรืออะไรป้าแจ๋วใครบอกมาหน่อย
ชีเอ็กชีไอ
อ่าไอ อ้าวถ้าคู่นี้ไปอยู่บ้านนู้นผมก็จะเลือกใครไม่ได้นอกจากเนส มาสู้เขามาสู้เขา ชี้หน้าไว้
มันดูเป็นละครเกาหลีดราม่าไปแล้ว
ที่เราไม่มีคู่นี้
เดี๋ยวคู่เธอออกไปแล้ว เดี๋ยวระหว่างนี้เตรียมคิดชื่อทีมไว้ก่อนเดี๋ยวในใจเดี๋ยวอีกสองคนป้าแจ๋วเลือกคนต่อไปเลย
มองจากหน้าที่เหลือแล้วเนี่ย
ไงไม่รู้อันนี้แบ่งทีมเฉย
ใครอยากไม่อยากแข่งกันเนี่ยไม่ได้ก็ต้องแข่ง ฉันเลือกเผ่าพันธุ์เดียวกับฉันดีกว่า
ซันนี่ใช่ไหมซันนี่แน่นอน
ใครเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกับพี่เนี่ย
ลุกรีบลุกเลย
รีบลุกเลยอ่ะ
เอาทำไมล่ะใช่ไหมเรามีต้องเราเป็นเผ่าพันธุ์เป็นไฟลับเดียวกันสปีชีส์เดียวกัน
อันนี้เรื่องร้องนี่ถือว่าแข็งมากเรื่องสื่ออารมณ์ก็ไม่ใช่เล่น ผมต้องเอาความหล่อไปสยบแล้วเอิร์ธมา
ไอ้ยาเอิร์ธ
มา เรา dance ได้เราเราร้องเพราะได้เรา อาร์ แอนด์ บี ได้ไม่เป็นไรเราต้องเลือกเพลงที่เราถนัดไม่เป็นไร
ครับผม
เธอแคทเธอไม่ต้องไปแตะเขาเธอไม่วันที่จะอยู่ร่วมกับเขาเพราะฉันจะไม่ให้เธอมาอยู่ในทีมฉันเด็ดขาดซันนี่มาลูก
เฮ้ยในในฐานะหนึ่งเดียวของทีมรักแมวเราต้องอยู่ต่อไป เดี๋ยวขอขอดูเช็คสภาวะคิดชื่อทีมคิดชื่อทีม
คิดชื่อทีมคิดชื่อทีม
คิดชื่อทีม
ก่อนสั้นๆไม่อยากจำ
โอ้
ตายแล้วอะไร ตัวแทบไปอยู่นู่นน่ะ
คิดออกแล้วโทรมาโทรมาปลุกด้วยนะ
เร็ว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 
พี่ดี้ จากตรงเนี้ยพี่ดี้วิเคราะห์ดูได้ไหมว่าสองทีมเนี้ย ทีมไหนเขามีจุดเด่นจุดด้อยหรือว่าทีมไหนจะดูเป็นต่อเป็นรอง ทีมนู้นเนี่ยร้องเจ๋งสุดก็เคใช่ไหมแนวล็อกก็ต้องซันนี่แนว dance dance หน่อยก็ต้องไอซ์ โซ่นี่ก็ dance dance หน่อยออกแนวน่ารักเกาหลีวัยรุ่นส่วนของผมนี่ทำได้ทุกอย่าง
หน้าตาค่ะทีมนี้
เพลงหญิงเพลงชายอ๋อ
ขายอะไรขายหน้าตา
ขายหน้าตา อ่ะพี่ดีว่าไง
ขายหน้าเฉยๆก็ได้
ขายหน้า
ขายหน้าตาระวังขายหน้าอย่างเดียว
เป็นไงครับดูแล้วสองทีมนี้สูสีหรือว่าน่าสนใจหรือว่ามันมันแบกกันเกินไปหรือเปล่า
โอเคตอนนี้ ทีมนี้ได้ชื่อละ
บอกทีมเรามีชื่อยัง ก็ทีมเราหน้าตาดี
ตั้งไม่จะเขาช้าขนาดนี้แสดงว่าหัวสมองไม่แล่น
ขอโทษ
ตามเราไม่ทัน
ไม่ได้ขายความสามารถทีมผมขายหน้าตา
อะไรวะ
เฮ้ยเราต้องเอาทีมหล่อสวยที่อะไรก็ได้ที่มันสื่อว่าเราอะหน้าตาดี
หน้าตา
เมื่อกี้ได้ยินได้ยินแล้วว่าอะไรวะ
อะไรวะชื่อทีม
อะไรวะ
ได้ยัง
เลือกให้ดี
ระยะปอดเอ้ยอยู่บำรุงไหม
มันมันทนมากเลย
เอาละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขา
เอาละ
ต้องเลือกดี
ไม่ต้องเลือกดีๆเดี๋ยวต้องเลือก
เจ้าช่วยเลือกมาสิคะ
ไม่ได้
แต่พี่นี่พี่ชัด
มีเพลงผู้หญิงสองเพลง
เชื่อเถอะมันไม่ช่วยอะไรมากนักหรอกคิดอะไรมาก็ได้
เออ เฮ้ยชื่อทีมอะไรชื่อทีม
โอเคเอามา
เอ้ยไม่ค่ะ
ลิขิตฟ้า
ลิขิตฟ้าค่ะ
เออลิอ่าโอเค
อ่ะอ่ะ
ได้แล้วครับพี่ดี
อ่ะ อ่ะคิดก่อน
ขอ
ชื่ออะไร
ชื่อบอกเลย
S I K ก็คือโซซันนี่ I K
เขามีคอนเซ็ปต์มาก
เรา
ใช้หน้าตาเราไม่ต้องคิดมาก
ลิขิตฟ้าแบบเราไอเชนเอ็กซ์ผมเลยนะครับ
อ่ะมาทีมของผมชื่อว่าทีม
ลิขิตฟ้า
เอาละครับตอนนี้เราได้ทีมกันแล้วทั้งสองทีมซึ่งผมก็ดูแล้วว่า มันก็มีดีมีข้อเด่นข้อด้อยกันไปทุกๆทีมแหละเรียกว่าสูสีคิดว่าน่าจะสนุกแน่นอนคราวนี้จะเป็นช่วงของการตัดสินใจว่าคุณจะเลือกส่งใครออกมาร้องเพลงเพลงไหนเพื่อที่จะไปประชันกับเขา เราจะไปย้ายไปดูหน้าจอกันเลยเพื่อที่จะไปรับคำแนะนำดีๆจากศิลปินเจ้าของเพลงกันดีกว่ามา
ฮะ
เฮ้ยศิลปิน
<laughs>